สวัสดีครับ วันนี้แรงกับมวลแรงกับน้องมวลจะพาพี่น้องเข้าครัวมาทำกินกับข้าวนะครับ แกงเห็ดใส่ ใส่มะเขือครับพี่น้องนี่ครับ ล้างแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ผักด้วยนะครับ จะมาลอง ลงมือทำกันเลยนะครับก่อนจะทำกับข้าวแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับนี่ครับพี่น้องเอากระเทียมสับกระเทียมพริกพริกสดแล้วก็หอมแหลงมะเขือเทศ ขิงครับพี่น้องทีนี้ตั้งกระทะหม้อเดือดแล้วนะครับใส่น้ำมันไว้ ใส่กระกระเทียมลงไปเลยครับ ผัดให้กระเทียมหอมก่อนนะครับหอมแรงหอมก่อนนะครับพี่น้อง แกงเห็ดใส่มะเขือใส่ผักนะครับพี่น้อง แกงสูตรของน้องมนกับแรงเองครับ ผัดให้มันหอมก่อนนะครับ กระเทียมกับหอมแรงก็หอมแล้วนะครับ นี่ใส่มะเขือเทศกับขิงลงไปเลยครับ ผัดให้มะเขือเทศมันสุกก่อนนะครับพี่น้อง ทีนี้มะเขือเทศ แรงก็ผัดหอมแล้วนะครับพี่น้อง นี่มาใส่เครื่องปรุงกันเลยครับ ใส่รสดีครับพี่น้อง เพราะว่าจะใส่น้ำใส่เครื่องเยอะนิดนึงครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับ ผงชูรสไม่ใส่เยอะครับ ตามด้วยเกลือ ครับพี่น้อง แล้วก็ขมิ้นครับ แล้วก็ผงถั่วเน่าครับ ใส่ผงถั่วเน่าเยอะนิดนึงครับพี่น้องแกงผัก แกงเห็ดใส่มะเขือใส่ผักครับ นี่ก็มาผัดให้ ให้หอมหอมครับพี่น้อง นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผัดให้หอมแป๊บนึงแล้วก็ค่อยใส่ผักครับ นี่เลี้ยงก็ผัดเครื่องหอมแล้วนะครับมาใส่เห็ดกับมะเขือลงไปเลยนะครับพี่น้อง นี่ก็ผัดให้มะเขือกับเห็ดสุกก่อนนะครับพี่น้องค่อยใส่ผักครับ นี่ครับพี่น้อง แรงผัดเห็ดกับมะเขือก็สุกแล้วนะครับ หอมมากน่ากินไหมครับพี่น้องนี่ครับ ทีนี้แรงก็จะใส่ผักลงไปนะครับพี่น้องอันนี้ก็มี ผักกวางตุ้ง แล้วก็ ยอดสโลด ข้างล่างก็มีผักแป้นนะครับทีนี้แรงก็จะใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ นี่ก็ผัดให้เข้ากันครับ เดี๋ยวแรงผัดแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องผักก็แรงผัดเข้ากันหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็เติมน้ำลงไปน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ ถ้าอยากกินแบบแห้งก็กินได้แบบนี้นะครับพี่น้องแต่อันนี้จะกิน แบบน้ำครับ แล้วก็ไว้ให้เหลือดครับพี่น้อง ถ้าน้ำเดือดก็ กินได้เลยครับ นี่เลยครับพี่น้อง รอให้เดือดก่อนครับรอให้เดือดค่อยกิน ไม่ใช่ เดี๋ยวเดือดมาดูกันอีกทีนึงนะครับผังนี้แดนแดนแดนผังนี้น้องมนเขาทอดไข่ใส่ชะอม นี่ครับพี่น้อง น่ากินไหมครับ ทอดไข่ใส่ชะอมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องต้นสุกว่าหน้าตา ชี้ชั้นจะเป็นยังไงน่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับพี่น้องแกงผัก แกงเห็ดใส่มะเขือใส่ผัก ก็เหลือแล้วนะครับสุกแล้วครับพี่น้อง น่ากินไหมครับหอมไหมครับ นี่เลยครับ
ปิดไฟได้เลยค่ะ
ปีกไข่ได้เลยครับสุกแล้ว มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับพี่น้องไข่ ทอดชะอมครับ
ว่าไข่เจียว
ไข่เจียวชะอมหรือว่าไข่ทอดชะอมครับพี่น้องน่ากินไหมครับพร้อมไหมครับ นี่เลยครับพี่น้อง ทำเยอะมากครับพี่น้องใครที่ยังไม่ได้ทำกับข้าวก็มาตักไปได้เลยนะครับ แกงผักก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับพี่น้อง ก็ใส่ กระเทียมหอมแหลงมะเขือเทศพริกสด พริกป่นก็ได้นะครับ ก็ใส่ขิง แค่นี้เครื่องปรุงก็ถั่วเน่ารสดีผงชูรสเกลือ แล้วก็ขมิ้นครับพี่น้องแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ